สำหรับเบาะผ้าเนี่ยเวลาจะทำความสะอาดทีนึงนะครับผมต้องใส่น้ำยาผสมกับน้ำร้อนนะครับผมฟอกได้นะผมใช้แปรงอ่อนนะครับผมต้องเป็นแปรงอ่อนเท่านั้นนะผมบอกก่อนว่าต้องเป็นแปรงอ่อนนะถ้าเป็นแปรงแข็งผมบอกเลยว่าผ้ายุ่ยแน่นอนนะครับผม
ถ้าถามว่าเสียงอะไรติ๊ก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 อ่ะไม่ต้องตกใจนะครับเสียงปั๊มน้ำมันเข้าหัวฉีดมันจะจ่ายเข้าหัวฉีดจะดังอย่างนี้อยู่แล้วรถหัวฉีดจะเป็นทุกคันครับ
ผมไม่ได้เสียงรถอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคครับผมก็ถือว่าแน่นมากนะสำหรับความรู้เรื่องเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูสภาพภายในนะผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไป สวัสดีครับผมก๊อฟประดับยนต์นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูสภาพก่อนบำรุงนะครับผมของ Honda City อันนี้นะครับผมบอกเลยว่า City เนี่ยเป็นรถที่คนใช้เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ในตลาดมือสองเนี่ยคนต้องการเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้ก็รีบจับจองนะครับผม ก็คันนี้เป็นตัว 1.5 V Plus นะครับผมเป็นปี 2014 นะครับไมล์น้อยนะครับผมคันนี้ราคาเปิดตัวเขาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับผมราคาของเราอยู่ที่ 405,000 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ส่วนราคาตลาดก็มีตั้งแต่ 400,000 นะครับผมถึง 500,000 นะแล้วแต่สภาพรถนะครับผมแล้วก็แล้วแต่ไมล์นะครับผมก็ อินเสิร์ตข้อดีข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูด้านล่างนะผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone.
เดี๋ยวต่อไปนะผมแล้วก็มาเริ่มงานของเรานะครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่าเก็บสีค่อนข้างจะน้อยนะครับผมสำหรับตัวรถนะส่วนมากก็จะลงที่ข้างล่างนะผมเป็นพวกไอชุดแต่งต่างๆนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมชิ้นแรกก็จะเป็นฝากระโปรงหน้านะครับผมกันชนด้านหน้านะครับผมแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะครับผมเป็นเศษสะเก็ดหินนะครับผมต้องทำอยู่แล้วนะคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมลูกค้าเอามา turn หรือเอามาขายนะเอามา turn ลูกค้ามา turn ไปนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่าแท้แน่นอนนะครับผมรถบ้านใช้งานเองนะครับโอเคด้านนี้นะครับผมด้านนี้ก็ค่อนข้างจะว่างนะผมบอกให้เห็นปะคือรถมันแบบสี <coughs> ค่อนข้างน้อยนะสำหรับตัว body รถด้านบนก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นด้านล่างเห็นปะ พวกสเกิร์ตนะครับผมสเกิร์ตก็มีรอยสะเก็ดหินนะสเกิร์ตด้านซ้ายนะครับผมต้องทำนะแล้วก็ประตูหน้าซ้ายไม่ทำนะครับผมประตูหน้าซ้ายผ่านนะแล้วก็ด้านหลังอันนี้ไม่ต้องตกใจนะผมเป็นคราบโคลนนะ คราบไอ้หยดน้ำเฉยๆโอเคเช็ดออกนะครับผมก็ โอเคผ่านนะครับผมประตูหลัง บางคนด้านซ้ายบางคนด้านซ้ายก็ผ่านนะโอ้มีนี่ครับผมนี่ รอยบุบนะครับผมตรงสัน ฮะสเกิร์ตหลังไปจัดมาครับผม <coughs> นี่ก็อย่างที่บอกไปนะส่วนมากจะเป็นที่ตัวชุดแต่งเขานะครับผมที่ว่า ได้ทำสีนะ ชนด้านท้ายผ่านนะครับผมก็นี่ เหมือนเดิมครับสเกิร์ตด้านล่างนะผมอันนี้ก็สปอยเลอร์นะอันนี้มีชุดแต่งครบคันนะครับผมทั้ง สเกิร์ตนะครับผมรอบคันแล้วก็ติดสปอยเลอร์นะครับผมแล้วก็กันสาดด้วยนะโอเคสปอยเลอร์ทำนะครับผมอันนี้ก็น่าจะแบบเวลาเปิดนะแทกกับเพดานอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับผมหางฉลาม อันนี้คือเสื่อม ตามอายุการใช้งานนะครับผมรถก็6 ปีแล้วเนาะ6 ปี 7 ปีแล้วก็สีหลุดสีร่อนได้นะครับผมลูกพี่บอกมาครับผมเขาบอกว่าตัว Honda เนี่ยสีเขาชอบร่อนบ่อยๆนะครับผมก็ ไม่ต้องซีเรียสครับผมอันนี้เก็บได้ครับผมทำได้นะก็มา ถึงไหนแล้วบังโคลนนะครับผมบังโคลนด้านขวาบังโคลนด้านขวาผ่านนะครับผมก็จะมีที่ทำจะเป็นประตูนะนี่ก็นิดหน่อยครับผมตามขอบประตูนะครับผม โอเค
ให้ดูไฟหน้านะ
นี่เห็นว่าก็อย่างที่บอกไปส่วนมากจะเป็นด้านล่างนะครับผมพวกสเกิร์ตรอบคันเนี่ยมีหมดเลยนะพวกเศษสะเก็ดหินต่างๆนะครับผมก็ ถามว่าช่วยไหมก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะสำหรับคันนี้นะเพราะว่า สีเนี่ยไอตัว body เนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้ทำเลยส่วนมากก็เป็นชุดแต่งด้านล่างนะครับผมโอเค บังโคลน โคนหน้าผ่านนะครับผม โอเค กระจกผ่านนะครับผม
ไฟหน้าเหลืองว่ะ
ไปเหลืองไหมเหรอ นี่ดู ถามว่าเหลืองไหมผมว่าใสนะใสกิ้งเลยดูดิ ใสนะใสนะไฟหน้าค่อนข้างใสเลยก็ตัดหมอกก็ยังใสอยู่นะก็เดี๋ยวขัดให้นะครับผม โอเคก็ คร่าวๆนะครับผมเก็บสีภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ส่วนมากก็ที่ผมบอกไปก็คือเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับผมด้านล่างนะส่วนด้านบนก็จะมีแค่ ฝากระโปรงนะครับผมฝากระโปรงกันชนหน้านะแล้วก็บังโคลนหลังซ้ายนะผมที่ว่าเจอแผลหนักๆนะครับผม โอเค ฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูยางกันต่อนะครับผมว่าเป็นเบอร์อะไรขอบอะไรนะครับผมพี่ตั้มครับ แนะนำเรื่องยางหน่อยครับผมอันนี้เป็นยางอะไรพี่ปีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นยางฮันคุ V2 ปี 18 นะครับกลางปีเพราะมันเป็นสัปดาห์ที่ 29 รหัสยาง 195/55 R15 นะครับ 195 คือหน้ายางนะครับหน้ายางนะหน้ายางคือ 195 55 คือความหนาของแก้มนะครับเนี่ยครับ55 แล้วก็ R เนี่ยคือรหัส R รหัส P รหัส Z อะไรเงี้ยมันเป็นจำกัดความเร็วนะครับเจ้าของควรรู้ไว้นะครับว่ารหัส R เนี่ยห้ามวิ่งเกิน 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าแบบว่าถ้ายางคุณเสื่อมสภาพแล้วคุณไปวิ่งอ่ะ คือยางอาจจะแตกอาจจะระเบิดได้นะครับคือมันเสี่ยงมากแล้วก็เลขทั้งหลังก็15ก็อยู่แล้วครับขอบ15ง่ายๆครับยางเป็นของแคนคูรถส่วนมากก็นิยมใช้กันก็ยางก็ยังหนาอยู่ก็ แคนคูก็เสียงมันแบบไม่ค่อยดังมากอ่ะรถส่วนตัวผมรถผมก็ใช้นะแคนคู ต่อไปนะครับก็ให้ความรู้เรื่องยางไปแล้วต่อไปก็เดี๋ยวจะให้ความรู้เรื่องห้องเครื่องมั่งว่ารถปี 2014 ก็ตอนนี้ก็เท่าไหร่อ่ะ
6 ปี 7 ปี
10 16 14 6 ปี 7 ปี รถ7 ปีก็เกือบ10 ปีแล้วก็ควรดูแลรักษาอะไรมั่งครับคร่าวๆจะพาไปดูกัน ไป
โอ
เดี๋ยวผมจะให้ก๊อฟสตาร์ทนะครับแล้วจะดูว่าเครื่องสั่นไหมมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนไหม ที่ต้องซ่อมก่อนที่จะมาขายลูกค้าไหมครับเดี๋ยวไปดูกันครับคันนี้
เค
ก็คร่าวๆนะครับจากสตาร์ทมา
เบิ้ลเลย เหยียบเลยเหรอ
สตาร์ทเครื่องมานะครับก็สังเกตอาการได้ง่ายตอนแรกสตาร์ทมาเครื่องไม่มีสั่นนะครับ เดินนิ่งก็เดินรอบปกตินะครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนเร่งเครื่อง เร่งไป 4,000 อ่ะ
รับสั่น
ก็รอบเครื่องก็ปกตินะครับยางแท่งเครื่องนะครับใช้ได้ปกติครับไม่มีปัญหาอะไรก็เครื่องไม่สั่นน้ำก็น้ำในหม้อน้ำก็อยู่เต็มนะครับคือรถคันนี้ก็ค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างดีเลยครับ
เฮ้ยเครื่องนิ่งมากเลยนะ
ใช่แต่ที่รถเห็นว่ารถคือแบบว่ามันแบบสกปรกนะครับเพราะรถมันเป็นป้ายทะเบียนต่างจังหวัดนะป้ายทะเบียนต่างจังหวัดก็รู้อยู่ครับต่างจังหวัดก็อาจจะมีดินแดงมั่งฝนตกดินแดงลุยเข้าไปห้องเครื่องอาจจะเละๆหน่อยนะเพราะรถคันนี้มันยังไม่ได้แบบว่าบำรุงรักษายังไม่ได้แบบว่า
เครื่องนิ่งมากเลย บิวบิวไม่บิว
อาบน้ำใหญ่บิ้วคือยังไม่ได้ทำนะครับคือรถมาแบบว่าแห้งๆก็ให้ลูกค้าดูก่อนเลยก็คร่าวๆที่ผมดูมานะคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเครื่องก็ปกติความร้อนก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะความร้อนเนี่ยเราก่อนที่เราจะถ่ายคลิปเราสตาร์ทเป็นประมาณครึ่งชั่วโมงครับดูความร้อนนะครับก็น้ำก็ไม่ดันนะครับแบตก็ยังเต็มอยู่แบตก็เป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าแบตก็ยังเต็มอยู่แบตใหม่แน่นอนคร่าวๆก็ไม่มีอะไรมากเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง 1,500 แรงม้าที่โรงงานให้มาเป็น117 ตัวนะครับขับเครื่องล้อหน้าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ MT 5 speed นะครับก็ถามว่าใช้งานในชีวิตประจำวันในกรุงเทพก็ดีไหมอัตราการเร่งแซงก็ดีนะครับเครื่องบล็อกเล็กแต่ให้แรงม้ามา100 กว่าก็ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนครับหน้าตาเครื่องเป็นเหมือนแจ๊สเลยนะครับเพราะซิตี้กับแจ๊สรหัสเครื่องจะเป็นตัวเดียวกันซิตี้แจ๊สบีโอนะครับแต่คือ เจ้า BO เนี่ยจะถูกจำกัดมาเรื่องความเร็วครับเพราะเป็นรถอีโคคาร์แต่แจ๊สกับซิตี้เนี่ยจะให้ความเร็วกับแรงม้าแล้วก็รอบคืออัตราสูงสุดของเครื่อง 1,500 คือ100 แรงม้า100 กว่าแรงม้าแน่นอนแล้วก็การดูแลรักษานะครับเรื่อง service เวลาได้รถคันนี้ไปออกจากทางโชว์รูมผมนะครับก็มีก็1ครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เพราะคันนี้เกียร์ออโต้ก็ดูแลรักษาหน่อยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนทุก 5,000 โลนะครับน้ำมันเครื่องนี่ก็ ดูได้มีก้านวัด จะมี2จุดนะครับ น้ำมันเครื่องห้ามน้อยกว่าจุดแรกครับและห้ามมากกว่าจุดที่2นะครับให้อยู่พอดีกลางๆนะครับน้ำมันเครื่อง
สั้นเหรอ
ก็บล็อกมันเล็กไงบล็อกเครื่องเล็กก็ดูแลน้ำมันง่ายๆครับที่ออกไปก็ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับก็น้ำมันเครื่อง 5,000 โลก็เปลี่ยนถ้าแบบว่าเจอแบบว่าน้ำมันเครื่องดีก็10,000 โลนะครับก็คืออยู่ที่ลูกค้าที่จัดสรรว่าจะซื้อ 5,000 หรือ 10,000 แล้วก็น้ำในหม้อน้ำ ก็คือนี่ครับดูตรงนี้เอามันจะมีคำว่า max ให้เติมเต็มคำว่า max นะครับห้ามเติมล้นอยู่ตรงปากฝาเลยครับเพราะเวลาเติมล้นนะเวลาเราปิดไปปุ๊บแล้วความรถเราวิ่งอะความร้อนอะน้ำจะดัน มันจะทำให้น้ำทะลักออกได้คันนี้ก็เรียบร้อยครับคือแบบส่วนโดยรวมก็ที่ผมดูนะในบ้าเครื่องนะเดินนิ่งเครื่องเดินนิ่งปกติเร่งไปก็ไม่มีสั่นนะครับแท่งเครื่องยังใช้ได้อยู่น้ำมันเครื่องก็พวกผมจะไปถ่ายของเหลวให้อีกทีนะครับให้ออกมาจากทางเราคือแบบให้ท่านผู้ชมจะได้นับไปเลยคือ 5,000 โลไม่ต้องมากังวลสภาพโดยรวมคันนี้นะถ้าสีนะถ้าสีคันนี้ผมให้ 90% คือมันคันนี้มันไม่มีชนหนักมันไม่มีบุบนะแต่แค่มีแค่สะเก็ดหิน
มัน ไม่เข้า body นะมันไม่เข้า body
ใช่เห็นไหมมีแค่สะเก็ดหินเนี่ยน็อตเนี่ยยังไม่เคยถอดเลยนะน็อตยังไม่ได้ถอดเม็ดยังเป็นวงกลมๆอยู่นะครับเนี่ยคือซีลเนี่ยคือยังแบบยังดีอยู่เลยนะ ซีลของตามตะเข็บนะครับยังดีอยู่เลยก็คือคันเนี้ย ที่ผมให้ 80 เพราะคือมันก็มีแบบว่าสะเก็ดหินเด่นเพราะมันอยู่รถอยู่ต่างรถมันป้ายทะเบียนต่างจังหวัดนะครับมันก็มีอาจสะเก็ดหินโดนแล้วก็ขูดฟุตบาทตอนตามตรงสเกิร์ตแต่ถ้าเครื่องอ่ะ เครื่อง 100% ผมให้ 95% เพราะหนึ่งเจ้าของเดิมเขาได้ใช้งานไปแล้วมันไม่ใช่เครื่องออกจากโรงงานนะครับคือผมก็ต้อง drop ไป 5% แต่ถามว่ายังใช้ได้อีกนานไหมก็คือว่าถ้าคุณดูแลรักษาตามรอบตามระยะก็อีก10 ปี20 ปีได้เลยครับ
นานมากนะ
ใช่ครับ
แล้วจริงๆจากสภาพที่ผมดูตอนนี้คือรถมัน 5-6 ปีเครื่องมันนิ่งมากเลยนะเครื่องมันนิ่งมากเลย
ใช่ คือตอนนี้เครื่องมันเดินแบบนิ่งมาก แล้วถามว่าเสียงอะไรติ๊ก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 อ่ะไม่ต้องตกใจนะครับเสียงปั๊มน้ำมันเข้าหัวฉีดมันจะจ่ายเข้าหัวฉีดจะดังอย่างนี้อยู่แล้วรถหัวฉีดจะเป็นทุกคันครับ
ผมไม่ได้เสียงรถอ่ะ
ไม่ใช่
โอเคครับผมก็ ถือว่าแน่นมากนะสำหรับความรู้เรื่องเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูสภาพภายในนะผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไป โอเค เปิดมาก็งานหยาบเลยนะครับผมก็เบาะค่อนข้างเลอะนะครับผมเบาะสภาพเบาะค่อนข้างเลอะเลยแต่ผมบอกเลยว่าฟองน้ำเนี่ยยังแน่นนะครับผมฟองน้ำแน่นนะก็จะมีแค่คราบเลอะนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะสำหรับเบาะผ้ามันก็ช่วยซับเรื่องความร้อนนะครับผมแต่มันพ่วงมาด้วยการดูแลรักษาที่ยากขึ้นนะครับผมเพราะว่าเบาะผ้ากับเบาะหนังเวลาทำความสะอาดก็เคยทำความสะอาดกันมาใช่ปะล่ะทั้งเบาะผ้าเบาะหนังก็จะแตกต่างกันนะครับผมสำหรับเบาะผ้าเนี่ยเวลาจะทำความสะอาดทีนึงนะครับผมต้องใส่น้ำยาผสมกับน้ำร้อนนะครับผมฟอกได้นะผมใช้แปรงอ่อนนะครับผมต้องเป็นแปรงอ่อนเท่านั้นนะผมบอกก่อนว่าต้องเป็นแปรงอ่อนนะถ้าเป็นแปรงแข็งผมบอกเลยว่าผ้ายุ่ยแน่นอนนะครับผมมันจะมีไอ้แปรงเล็กๆอ่ะเห็นปะแปรงเล็กๆอ่ะต้องใช้แปรงอ่อนตัวนั้นนะครับผมถึงจะฟอกเบาะผ้าได้นะผมบอกเลยถ้าไปใช้แปรงซักผ้าแบบ ที่เราใช้กันที่บ้านผมบอกเลยยุ่ยเบาะพังนะครับผมบอกไว้ก่อนโอเคนะผมดูคันนี้ไว้นะเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งคือพี่เซลนะครับผมบอกเลยว่าเบาะอันเนี้ยสีเนี้ยหายแน่นอนนะครับผมโอเคภายในผมดูข้างหน้าค่อนข้างสวยนะแล้วก็หน้าปัดเนี่ยผมชอบมากเลยไฟมันตัดสีน้ำเงินโอเคครับคันนี้ภายในตกแต่งเป็นสีดำนะครับผมตัดสีเทานะ ก็กุญแจเป็นกุญแจ push start นะครับผมเป็นกุญแจรีโมทนะแล้วก็แผงแอร์เป็นดิจิตอลนะครับผมสวยมากๆเลยที่ให้มาคันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมก็ ถือว่า up ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผม ใช่ตัว V Plus 1.5 ใช่ไหม 1.5 V Plus ถ้าจำไม่ผิดคันนี้น่าจะ กล้องหลัง เห็นไหมมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าในบรรดารถ 1.5 1.5 1.6 เนี่ยผมว่า City ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะออปชันเยอะนะออปชันค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่า ให้มาอย่างแรกก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนถูกไหมหน้าจอทัชสกรีนได้มาก็ยังมีกล้องหลังอีกก็ ถือว่าแบบโอ้โหเต็มอ่ะแล้วก็พวงมาลัยที่ให้มานะผมเป็น multifunction นะ ตัวนี้ไม่มี cruise control นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็พี่ตั้มสาธิตเรื่องห้องเครื่องไปแล้วใช่ไหมก็ต่อไปนะครับผมการเช็ครถอีกวิธีหนึ่งรถมือสองนะครับผมเรื่องเกียร์ก็สำคัญนะก็ต่อไปก็ลองเล่นเกียร์กันนะครับผมว่ามีตรงไหนนะครับผมที่กระชากหรือเปล่านะครับไป ก็ไล่ๆลงมาเลยครับผมทีละเกียร์ทีละเกียร์เลย มันไม่ยากหรอกเพราะว่าถ้าจริงๆอ่ะมานั่งโยกคันเกียร์จริงๆอ่ะจะรู้นะว่ารถมันกระชากตรงไหนบ้างนะครับผม โอเค สปอร์ตโอเคนะผมเกียร์เราโอเคนะ โอเคนะผมเกียร์ค่อนข้างจะลื่นนะครับผมคือไม่กระชากจนแบบรู้สึกได้นะครับผมก็จะมีสะดุดนิดนึงก็จะตึกนิดนึงนะครับผมก็ ปกติของเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับโอเค สำหรับเกียร์คันนี้นะครับผมเกียร์คันนี้ผ่านนะไม่เสียนะครับผมไม่มีปัญหาด้วย ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะ สภาพเบาะนะ สภาพเบาะโอเคนะครับผมคือเบาะไม่มีฟองน้ำที่ยวบเลยนะผมบอกเลยว่าฟองน้ำค่อนข้างแน่นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับภายในก็มีเบาะนะครับผมที่ต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่เลยไปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Honda City คันนี้นะ ก็ราคาที่บอกไปนะผมอย่าลืมนะ City 1.5 V Plus คันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนน้อยมากๆนะผมผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 มา 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าเหลือๆเลยนะคันนี้ก็ก่อนจากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรานะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม Honda City คันนี้นะผมบอกเลยว่ารถค่อนข้างจะไปไวนะเพราะว่าในตลาดเนี่ยค่อนข้างจะหากันเพราะว่ามือสองหายากมาก City ผมบอกเลยแล้วราคาของเราอยู่ที่ 450,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ก็วันนี้ก็จบ การรีวิวบรรยายอะไรประมาณนี้เพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันว่าคลิปหน้าผมจะมา พูดถึงรถคันไหนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ